นายย่ยงร่ามืนมาให้เจ้ที่เดินทางมารับวายองตัวี้ปวตอนนั้นก็น่าใคเ้ของเราหักมานติตอรับซึ่งลาสุดในด้บคุณตาชดคที่ผ่มาขี้ขานถือเป็นไอเมียถือมาไมยเป โจมไม่อย่างโจมไม่อย่างในอทวงเอ้าของกรรมนางเจ้าควายก็สอตัวไปทำแหลที่บุคคลค้าหรือมันหูมันจิตายอันฝ่านี้ผู้หวนใช่ไหมอู้ยอะไรนี่มันจะมีอะไรนี่อ็ลูกตาสัเป็นรย่ห้อมา